จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำใหม่สีก็ออกมาสวยงามมาก เพิ่งจะทำวันแรก สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรน้ำซาวข้าว ก่อนจะทำเราก็มากรอกน้ำใส่ขวดไว้แบบนี้ก่อน นี่ก็คือวัตถุดิบที่เราจะนำมาเป็นส่วนผสมในการทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรน้ำซาวข้าว จะใช้น้ำซาวข้าวเป็นส่วนผสม นะคะก็จะมีกะปิไข่ผงชูรสน้ำปลา น้ำซาวข้าวก็ใช้ไม่มากนะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ สามร้อยเนี่ยค่ะสามร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหัวเชื้อนะคะหนึ่งขวด วันนี้ก็จะใช้หัวเชื้อด้วยนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ เร่งค่ะ เร่งของการ ใช้งาน เพราะว่าตอนนี้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ เหลือน้อยไม่ได้ทำมานานมากตั้งแต่สอนนักศึกษาไปคราวนั้นก็ไม่ได้ทำอีกเลย ตอนนี้ก็เป็นการทำ อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจะทำใช้ในนาข้าวด้วยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็อย่างที่เห็นเดี๋ยวมาลงมือทำนะคะ จากกะปิครึ่งช้อนแล้วก็จะใส่ลงไป ละลายกะปิก่อนค่ะแล้วก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ มาละลายกะปิ น้ำซาวข้าวก็อยู่ที่ประมาณ แก้วเล็กๆนะคะหนึ่งแก้วเนี่ยค่ะก็จะใช้ หรือว่าสามร้อยมิลลิลิตรนะคะ ผสมให้เข้ากันก่อนค่ะแล้วเราค่อยมา นำมาตีไข่ใส่ลงไปนะคะ ละลายกะปิให้ ละลายก่อนค่ะ กะปิละลายกะปิเสร็จนะคะเราก็จะมาใส่ไข่ลงไปค่ะวันนี้ก็จะใช้ไข่อยู่ที่สองฟองนะคะ ไข่ไก่สองฟองถ้าใครไม่มีไข่ไก่ก็ใช้ไข่เป็ดก็ได้ค่ะ สูตรนี้ก็ไม่ยากนะคะทำครั้งหนึ่งก็จะได้เยอะมากเลยค่ะไข่สองฟองก็จะได้ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้หลายขวดเลยนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ ก็จะใช้ชูรสสองช้อนนะคะ นี่ค่ะใส่ลงไปสองช้อน ไข่สองฟองก็ใช้ก็ใช้ชูรสสอง สองช้อนโต๊ะนะคะ ก็เทน้ำซาวข้าวที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ ถ้าหากว่าไม่ใช้ก็ได้นะคะถ้าหาก ไม่มีน้ำซาวข้าวก็ไม่ต้องใช้ก็ใช้แค่ไข่ กับส่วนผสมที่มีนะคะ ใช้น้ำปลาสองช้อน ทีนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ แต่เราจะนำน้ำซาวข้าวมาเป็นส่วนผสม เพราะเคยทำใช้ไปสองครั้งแล้วค่ะสำหรับสูตรนี้ ใช้ดีมากนี่นะคะ พอเราคนเสร็จแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ นำไปกรอกขวดได้แล้วค่ะตอนนี้ ตอนนี้ก็จะเอาไปกรอกใส่ขวดที่เตรียมน้ำเอาไว้ ขวดหนึ่งเราก็จะใช้อยู่ที่สองช้อน เพราะขวดนี้จะเป็นขวดลิตรครึ่งนะคะ น้ำอยู่ในขวดนี้ประมาณลิตรครึ่ง เราก็จะใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะแบบนี้ค่ะ เมื่อเรากรอกไข่เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราก็นำหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่ จะใช้อยู่ที่หนึ่งขวด เป็นส่วนผสม เพื่อที่จะเร่งให้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแดงไวขึ้น นี่นะคะ ขวดนึง ทั้งหมดก็ได้อยู่ที่ยี่สิบกว่าขวดนะคะ ยี่สิบ ประมาณยี่สิบเจ็ดขวดค่ะ แล้วก็จะกรอกลงไปประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครมีมากก็ใส่มากก็ได้ค่ะ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ สามสี่ ช้อนโต๊ะนี่นะคะ กรอกลงไปแบบนี้นะคะ กรอกให้ครบทุกขวดเลยค่ะ เราจะเฉลี่ยให้ได้ทุกขวดนะคะ น้ำหมัก หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเราก็มาเขย่าขวด ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปตากแดดนะคะ เขย่าทุกขวดเลยนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันเขย่าเสร็จแล้วเราก็จะนำเอาไปตากแดดนี่ค่ะ แล้วก็มาตากแดดไว้แบบนี้ค่ะ ตากแดดทิ้งเอาไว้แบบนี้จนกว่าจะเป็นสีแดง เราก็นำมาใช้ได้ค่ะ ที่เหลืออยู่ก็เหลือไม่มากนะคะ ที่เห็นนะคะ ตอนนี้ทำนาข้าวนาปีนะคะ ก็นำไปใช้ เดี๋ยวจะไม่พอใช้นะคะ เพราะว่าใช้ในนาข้าวก็จะใช้มากสักหน่อยนึง ที่เหลือเราก็เอาไว้รดผักพืชผักสวนครัวแล้วก็เอาไว้ทำปุ๋ยหมักต่อไปค่ะ หลังจากที่พาชมน้ำหมักจุลินทรีย์เสร็จแล้วเราก็มาชมดอกไม้ข้างทางกันค่ะ ตอนนี้ดอกทองอุไร สวยงามมาก แล้วก็จะมีดอกพวงชมพูขึ้นมาผสมแบบนี้ค่ะ สีก็จะมีทั้งสีชมพูแล้วก็สีเหลือง สวยงามมากๆ รั้วของเราก็จะเป็นรั้ว ที่ใช้มะขามนะคะ ปลูกไว้นะคะ จะมียอดมะขามตอนนี้ยอดเยอะมากเลยค่ะมะขาม ยอดอ่อนๆออกขึ้นมาเต็มเลยนะคะเนี่ยค่ะ ยอดมะขามอ่อนมาก จะปลูกยาวไปเลยนะคะ ยาวไปจนถึงชายตรงเขตนู้นนะคะ ก็เอาไว้ทำรั้วแล้วก็เก็บยอดกินได้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชม ก็ คลิปนี้ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ติชมมาได้ที่ใต้คลิป วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ